สำหรับของ GuangZhou นะครับ ก็จะได้เหรียญนี้มาด้วยหนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าเราซื้อยกกล่องมา แล้วก็หนึ่งกล่องของรุ่นนี้นะครับ มี สามสิบหก ซองนะครับ หนึ่งซองมีหกการ์ดนะครับ ก็จะได้ สองร้อยสิบหก ใบนะครับ แล้วก็จะมาดูกันว่าจะเกลือเหมือนของไคโยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีสรุปเทียบกับไคโยให้ดูนะครับว่าในการ์ดเรทระดับเดียวกันเนี่ยมันสวยงามแตกต่างกันมากแค่ไหน เพื่อประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆที่อยากจะเลือกสะสมแบบประหยัดนะครับ ไม่ได้อยากสะสมทุกรุ่นทุกซีรีส์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปแกะซองกันเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ เราจะแบ่งเป็นสาม part นะครับ part ละสิบสองซองนะครับ โอเคครับ ลุยกันเลย เรามาเริ่มซองที่หนึ่งกันเลยนะครับ เอาอันนี้น่าจะเป็นการ์ดประกอบนะครับ ประกอบไปหลายใบรวมตัวกันโหสีสันแวววับ โอ้อันนี้ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะครับมันการสะสมแรกหรือเปล่า อันนี้เป็นเรท R นะครับ ยังใช้เรท R อยู่อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นสะสมไปแลกนะครับ ถ้าเป็นการนี้ อันนี้แค่เป็นฉากที่มาโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะครับ มาพักในเมืองที่เจอกับแต้มูไปนะครับ โอ้ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับ อันนี้ระดับ R แต่สีดูจืดๆไปหน่อยนะครับ โอ้ อันนี้มีแพ็คคู่นะครับ เสียวอูนิ่งหลงๆนะครับ อันนี้เป็นฉากไคหว่านะครับ อันนี้ด้านหลังอันนี้ไม่ชัวร์ครับ น่าเป็นไทฐานหรือเปล่า โอเคครับ อันนี้มาแปะนะครับ ไม่ใช่รูป มีทั้งรูปเดี่ยวนะครับ รูปคู่ รูปแก๊งนะครับ อันนี้ก็เป็นฉากที่ไปช่วยหนิวเกานะครับ เบ่งพลังใส่กันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูซองที่สองกันครับ โอ้ อันนี้เป็นฉากใบไม้นะครับ สีมันวิบวับมากเลย นี่ก็เป็น โอ้ มีภาพเป็นฉากด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นฉาก น่าจะเป็นที่โรงเรียนนะครับ ไม่ก็บ้านพักครับ อันนี้ไม่ชัวร์ มีสีวิบวับ คุณภาพกระดาษก็พอๆกันนะครับ แต่นี่รู้สึกจะบางกว่า โอ้ โอ้ มีสองแบบครับ อันนี้ฉากเดียวกันนะครับ มีแบบวิบวับด้วยธรรมดานะครับ อันนี้ ราชวงศ์อันนี้ตาสัญลักษณ์ราชวงศ์เทียนโตนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น ผู้อาวุโสไทฐานนะครับ ต่อไปซองที่สามครับ เป็นผู้ผลิตนี้ดูงงๆนะครับผมก็งงนะครับโอ้ นี่มีแขน แสดงว่าการสะสมเนี่ย โอ้อันนี้คือเก็บเหรียญไว้แลกนะครับแต่ถ้าอยู่ไทยไม่น่าจะแลกได้นะครับ นี่จะเป็นแขนจู่ๆชิงหรือเปล่าน่าจะเป็นประกอบรูปขึ้นมาครับ ก็คือ การหายากของแบรนด์นี้ก็คือว่า เป็นการประกอบรูปขึ้นมานะครับจะไม่เหมือนพวกของคาโยที่เป็น แรแบบ เอส เอส อาร์ เอส อาร์ หรือว่า เอส เอส อาร์ ซี อาร์ นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็มี เอส อาร์ เหมือนกันนะครับ นี่น่าจะเป็น ฉากที่ไหนนี่จำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า เอส อาร์ ก็สวยอยู่นะครับ อ่าหมาหุงจิ้นนะครับแต่ว่าถ้าการ์ดตัวละครนี่ยังดูธรรมดาอยู่นะครับ คือถ้าทางอาจจะเยอะกว่าแต่ผมมองว่าของคาโยนี่เท่กว่านะครับ โอ้ มีวานอน ยักษ์กับ วัวปีศาจ มรกตนะครับ โอ้แต่ ด้านหลังนะครับ โอ้ด้านหน้าด้านหลังจะเป็นฉากเดียวกันครับอืมโอเคอันนี้ก็ดูมีลูกเล่นมากกว่านะครับถ้าเทียบกับคาโย ซองที่สี่เลยครับ อันนี้ได้ เราได้หน้ามาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองย้อนกลับไปเทียบดู โอ้น่าจะเป็นส่วนประมาณนี้นะครับ สะสมก็น่าจะอันนี้สวยเลยครับถ้าผมคิดว่าถ้าเราเก็บครบนะครับ น่าจะเป็นเก้าใบ หรือสิบสองนะครับอันนี้ต้องลุ้นกันโอเคสวยงามนะครับ แต่ถ้ายังไม่ครบมันก็จะไม่สวยนะครับโอเค นี่เป็นระดับ R นะครับระดับ R มีสองแบบครับแบบที่มีสีรุ้งวิบวับแบบนี้กับแบบด้านๆธรรมดา นี่ก็เป็นสัตว์วิญญาณนะครับ อันนี้เป็นฉาก โรงตีอาวุธ เกิงซินหรือเปล่า ไม่ก็เป็นที่โรงงาน ตอนที่ถังซานวัยรุ่นไปขอให้ช่วยตีอาวุธนะครับ โอเค อันนี้เป็นฉากต้านพลังกับสำนักคชศาสตร์นะครับ อืม ก็คือของ GuangZhou เนี่ยจะมีภาพเหตุการณ์สะสมด้วยนะครับ จะไม่ใช่แบบตัวละครอย่างเดียว เราดูซองที่ห้านะครับ เอาได้แขนนิ่งหลงๆนะครับ เอา เอส อาร์ นะครับ เป็น เป็นฉากที่ไปเมืองเกิงซินนะครับ อันนี้จะมี ถังซานผู้อาวุโสไททหารและก็ซือหลงนะครับ โอ้อันนี้เป็นฉากที่ พาเสี่ยวอู่หนีนะครับผู้ฉากบูระห่ำเรียกน้ำตา สปอยนิดนึงนะครับ โอ้โห น้ำตาไหลพรากแน่นอน ต่อเนื่องนะครับ สิบแปด สิบเก้า มีรหัสให้เช็คเหมือนคาโยนะครับ โอ้ฉากบูชายันนะครับ ก็สวยงามครับ โอเค ต่อที่ซองที่หกครับ โอ้อันนี้เป็นเหรียญ สำนักวิญญาณยุทธนะครับ มีมีตำหนินะครับ เห็นหรือเปล่า มีเป็นขีดเลย ฮีหงุดหงิด อันนี้ อา ธรรมดาธรรมดานะครับ ฉากซ้ำนะครับ ฉากบูชายัน ซ้ำ นี่สัตว์วิญญาณ อันนี้ก็ซ้ำนะครับ ในซองที่เจ็ดครับ อ้าว อ่า แขนจูจูชิงนะครับ อ่า นี่ซ้ำแล้ว อันนี้เป็นฉาก ฉากที่ประกอบนะครับ ที่อาจารย์เอ้อหลงนะครับ รู้ข่าวว่า เสี่ยวอู่นะครับ บูชายันตัวเอง สังเวยตัวเองนะครับ ก็เลยชวนถังซานจะไปสู้กับสำนักวิญญาณยุทธนะครับ นี่เป็นฉากในจินตนาการนะครับ อืม เอาสึกขา หลังจากกลับมาจากฝึก skill นะครับ โอ้นี่ก็จะเป็นฉาก กลับไปสำนัก มังกรสายฟ้านะครับ ราชามังกรสายฟ้านะครับ ที่โดนทำลาย การส่วนใหญ่ก็จะเป็นฉาก ผสมกับ ส่วนใหญ่เป็นฉากผสมกับตัวละครนะครับ ดูซองที่แปดกันครับ เฮ้ย อาจจะครบนะครับ จูจูชิง ได้มาหลายส่วนแล้ว วันนี้ฉากตรงไหนเนี่ย ฉากนี้ดูยากนะครับ โอเค มาหงชินนะครับ หงชินซ้ำ นี่ก็ซ้ำนะครับ ซองที่เก้าครับ นี่นะเป็นของจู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 ชิงนะครับ นี่เป็นน้ำตกที่ถังซาน น้ำตกที่ถังซานไปฝึกนะครับ กับถังห้าวครับ ที่เป็นพ่อหลังจาก จบการประลองสำนักวิญญาณยุทธนะครับ อ๋อ นี่เป็นฉากถังซานฝึกพินนะครับ เป็นฉากใต้มูไปนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นฉากย้อน ไม่ไม่เชิงย้อนอดีตนะครับ เป็นฉากเล่าเรื่องว่า มู่ไปกับ ปัญหากับจักรวรรดิซิงหลัวนะครับ อันนี้ก็เป็นฉากที่ระหว่างทางไปสำนักวิญญาณยุทธและโดนลอบโจมตีนะครับ ซองที่สิบครับ เอ๊ะ หน้าซ้ำนะครับ โอ้โห มีปูพรมด้วย เอาสึกค่ะ ซ้ำนะครับ ฉาก ตระกูลราชามังกรสายฟ้าซ้ำ โอ้ อันนี้ไม่ซ้ำนะครับ ฉากเอาสึกค่ะ ซองที่สิบเอ็ดครับ เอ๊ะ มีมือมีแขนนะครับ โอเค อันนี้ซ้ำนะครับ โอ้ ฉากซ้ำแล้ว เริ่มซ้ำเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นฉากต่อเนื่องกันครับ ซองสุดท้ายนะครับของ part แรก อันนี้เป็นฉากของเอ้าซื่อขานะครับ เดี๋ยวต้องไปดูว่าประกอบทั้งหมดเนี่ย เป็นรูปใครนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นฉากเวทีประลองนะครับ สวยงาม อันนี้เป็นฉากของสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัตินะครับ อ่า อันนี้ก็เช่นกันแต่คนละมุม นะครับ อ๋อ อันนี้ซ้ำ เป็นเวทีประลองนะครับ